นายคิดว่าคำพูดแซะจะแค่ให้ฉันปล่อยโฮใช่ไหมและคำครวญเรื่องราวเก่าการที่ย้อนไม่ได้ ดูรอบๆสิเอาแผนของฉันดำเนินเรื่อยมามีทีมงานมีความฝัน และทั้งหมดที่ต้องทำคือชนะ <laughs> นายอยู่บ้านฉันกฎของฉันห้องของฉันเครื่องของฉันที่แย่สุดฉันสาบนายนั่นแหละดูฉันคว้าทุกอย่างไปนายแพ้จนพังสวยทับซ้อนและเคราะห์ซ้ำแสนแสนคอนไม่เหลืออะไรให้หวังอะไรข้าจริงจังยิ่งดูยิ่งขำแล้วลืมหรือไง ฉันคุมชักใหญ่ นายดิ้นรนกระเสือกกระสนแค่ไหนก็ไร้ซึ่งความหมายแล้วลืมหรือนั่น
ดูนายหมกมุ่นกับฉันคงรอให้มาอยู่นี่ด้วยกันเป็นผู้ชมจำเป็นดูนายคลั่งเป็นบ้าและบ้องที่ในองศา
ถ้าคิดว่าฉันไม่อาจจบเรื่องนายคงเมากาวและเป็นบ้าฉันเหมือนกับนายเว้นแต่ฉันฉลาดกว่าคมกว่าเจ๋งกว่าไม่กว่าไม่ค่าไอ้พวกขี้เก๊กอย่างนาย
พิสูจน์ว่าแกไม่ขี้แพ้เหรอ
หุบปากเป็นบ้างปะ
หรือเลยว่านายไม่ชนะไงนายก็ยังต้องการพึ่งฉันยังเคย
เออรู้แล้วว่าหุบไม่ได้ อู้น่ากลัวจังเลย น่ารักที่คิดว่าฉันแคร์ <laughs> บัดนี้ฉันยิ่งใหญ่ มีนายเป็นม้ารับใช้กัน ไม่มีเอาผู้สูงส่งแล้วก็ถูกฉันพลิกคว่ำกระดานไม่มีวิทยุแต่ใครก็รู้ยังต้องแสดงกันตอนที่ฉันเริ่มร่านายก็คงอย่างนี้นะไปชั่วกาล <laughs>
ให้พวกนายสองคนช่วยเอากันสักทีดิ อะไร พูดผิดเหรอ แล้วขอถ่ายด้วยได้ป่ะ?